ตอนที่หก คลิกกัน หลังจากปิดจ็อบงานอวดผัวกับเพื่อนสาวในแผนกทั้งสามคนเรียบร้อยแล้ว รถหรูที่วิ่งเข้าสู่คอนโดหลักร้อยล้านในละแวกที่ทำงานของเธอทำให้จริญญางงงันไม่น้อย เราจะไปไหนกันคะ? กลับคอนโด แล้วเมื่อวานที่คอนโดริมน้ำ ไม่ใช่ของของคุณเหรอคะ ผมซื้อไว้ใช้ในวันหยุดพักผ่อน ไม่ได้พักประจำที่นั่น มันค่อนข้างไกลที่ทำงานไปหน่อย ปกติไปแค่ตอนเบื่อๆหมอนพบอกเสียงนุ่ม เรื่องอะไรจะบอกว่าจริงๆแล้วคอนโดนั้นเป็นห้องเชือดหญิง ส่วนคอนโดนี้เป็นที่พักส่วนตัว และหล่อนก็เป็นคนแรกที่เขาพามาอยู่ด้วย เห็นตัวเปียกพยักหน้าหงึกงัก ไม่ถามอะไรอีก ดวงตากลมโตแบบตาแมวมองไปรอบๆ คุณนี่ไม่น่าจะรวยธรรมดา แต่คงรวยมากๆเลยนะเนี่ย ถึงซื้ออะไรแบบนี้ได้ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า จู่ๆก็มีผู้หล่อรวยโคจรเข้ามาในชีวิต จริญญาเอ่ย แล้วเอามือตีแก้มตัวเอง หลังจากนั้นก็หยิกมือน้อยของตัวเองเบาๆ อุ๊ย เจ็บจริงแฮะ บอกแค่นั้นก็ยิ้มคนเดียว ความจริงเขารวยหรือไม่รวย มันไม่มีผลอะไรกับเธอหรอก แค่เขาแซบเขาหล่อ เธอก็พอใจแล้ว ส่วนเขารวย มันก็แค่เพิ่มความสะดวกสบายเท่านั้นเอง เธอเป็นคนธรรมดา ใช้ชีวิตแบบธรรมดาก็มีความสุขตามสภาพ มาเจอคนรวยก็แค่ประหลาดใจ ไม่ได้หลงไหลวัตถุความหรูหราอะไรทั้งนั้น เธอเป็นคนอยู่ง่าย ห้องเล็กๆ แคบๆ เธอก็อยู่อย่างสบายได้ ไม่เคยคิดจะขยับขยายไปไหน บ้อง หมอนพบอกแล้วยีหัวคนข้างๆ ริมฝีปากหยักสวยแย้มยิ้มบางๆ เอ่ยกับคนตัวเล็กเสียงกระเซ้า เก็บอาการหน่อย ไม่ใช่ทำท่าเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบนี้ หมอนพบอกค่อยๆจอดรถลง เขาคิดว่าความจริงแล้วหล่อนไม่ได้ตื่นเต้นอะไร จ้อไปเรื่อยเปื่อยเสียมากกว่า เพราะถ้าอีกฝ่ายหลงไปกับความร่ำรวยอู้ฟู่จริง คงถือโอกาสสวนเวียนอยู่รอบตัวสกุณา อาศัยสังคมของเพื่อนสนิทเข้าหาคนรวยไปนานแล้ว นี่หล่อนอยู่ในที่ของหล่อน จากที่เขารู้ หล่อนไม่เคยไปหาสกุณาที่บ้านหรือคอนโดด้วยซ้ำ ไม่เคยร้องขอไปงานสังคมกับอีกฝ่าย เพื่อหาโอกาสพบเจอผู้ชายดีๆ งานที่หล่อนไปเจอคนในสังคมของเพื่อนสนิทก็คืองานแต่งงาน ราเมศบอกว่าสองคนนี้จะพบกันนอกบ้านคุยโทรศัพท์กันสม่ำเสมออย่างที่หล่อนบอกเขาทุกอย่างนั่นแหละ เสน่ห์ของจริญญาที่เด่นชัดคือความตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนคิดอะไรก็พูดออกมา และเขามองว่ามันคือความไร้เดียงสาใสซื่อบริสุทธิ์ไม่ใช่กร้านโลกแบบที่แฟนเก่าของหล่อนกล่าวหา ผู้หญิงเห็นแก่เงินที่ไหนจะเอาเงินเปย์ผู้ชายทั้งที่จริงๆแล้วแอบงก หล่อนก็แค่โชคดีที่มาเจอเขาซึ่งเพียบพร้อม ส่วนเขาก็โชคดีที่มาเจอผู้หญิงที่ถูกใจไปเสียหมด สงสัยปีนี้มันคงจะเป็นปีแห่งโชคของเขาและหล่อนจริงๆลงไปกันเถอะ หมอนพชวนเปิดประตูออกไปแล้วเอื้อมไปหยิบกระเป๋าของผู้หญิงที่หอบผ้าหอบผ่อนตามเขาติดมือมาด้วย เห็นคนตัวเล็กเดินอ้อมมายืนข้างๆจึงเอื้อมไปกระตุกข้อมือพาเดินไปด้วยกัน และทันทีที่เสียงประตูภายในเพนท์เฮาส์ปิดลง คนตัวสูงก็ทิ้งกระเป๋าดันคนตัวเล็กไปชิดประตูแล้วโน้มตัวลงจัง ดูเหมือนคนตัวเล็กอยากจะชมบรรยากาศรอบๆและพร้อมจะซอกแซกเดินสำรวจห้องเขาแล้ว และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งแรกที่หล่อนทำคือมุ่งไปที่แพทรีเปิดตู้เย็น ว้าว ของกินเยอะจังเลย สิ้นเสียงเขาก็เห็นหล่อนมุดเข้าไป ไม่นานก็หยิบขนมพวกพุดดิ้งเยลลี่และช็อกโกแลตออกมา ดูด้วยหมดอายุหรือยังแม่บ้านซื้อมาใส่ให้ไม่เคยหยิบกินเลย เตือนคนที่ฉีกซองอีกฝ่ายเลยไล่หาดูวันหมดอายุ เลยมาหนึ่งเดือนแล้วแต่แช่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกำจัดให้ เอ่ยพร้อมเปิดปากถุงกว้างขึ้นจะหยิบเข้าปากแต่แล้วต้องหน้างอเมื่อถูกแย่งไปต่อหน้าต่อตา กินไม่ได้ ทำไมล่ะหน้าตามันยังดีอยู่เลยนะเชื่อเถอะมันกินได้ เห็นว่ามันหน้าตาปกติดีแต่บางครั้ง มันมีราบางชนิดที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ ส่วนผสมบางชนิดที่อยู่ในอาหารตอนหมดอายุแล้วจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนหนักท้องเสียจนขาดน้ำก็มี ไม่ต้องเสียดายหรอกทิ้งไปซะ แล้วเอาอันที่ยังไม่หมดอายุมากินแทน นี่ก็วิชาการเกิน จริญญาบ่นเสียงสูงแต่ก็ไม่รั้นเอาชนะ เขาอยากทิ้งอะไรก็ทิ้งไป หญิงสาวหยิบขนมที่ขนมาอันอื่นกินก็ได้ พอเห็นว่าไม่หมดอายุก็เลยเอาใส่ปากทันที เลยกลายเป็นว่านบห้าร้อยต้องรื้อตู้เย็นหาของหมดอายุทิ้งลงขยะ แหมกลัวว่าเธอจะสวาปามเข้าไปอะไรขนาดนั้น หญิงสาวเลยเริ่มสำรวจคอนโด โดยไม่รั้งไม่รอให้เจ้าของห้องพาชมสักนิด ว้าว มีห้องออกกำลังกายด้วย เล่นด้วยคนได้ไหม หญิงสาวมองลู่วิ่งและเครื่องปั่นจักรยานที่ราคาน่าจะแพงอย่างสนใจ ระบบมันดูล้ำทันสมัย หน้าจอดูทีวีฟังเพลงได้ ตามมาด้วยลูกเล่นสารพัดวันหลังต้องศึกษาดูอย่างจริงจัง แต่เครื่องเล่นอื่นๆไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ดูแล้วทั้งหนักและเล่นยาก